อมปะ
ไม่รู้ มันลากอยู่ปะ เออ ใช่ ใช่ โอ้ย นี่ ตอดสองคันเลย คันนึงโดนแล้ว เออ เออ โอ้ย
นี่พอดูหรือไม่
อุ้ย แม่ได้ปลาอะไรอะ
มันนั่นแหละ มันนั่นแหละ ไอ้ตัวนั้นนั่นแหละ
โอ้โห แรงดีจังอะ
มันกัดพี่
เออ
อุ้ย สายสวย คางดำสายสวยเลยนะ ติดไหม
ว้าว
สายใช้ได้เลยเนาะ นี่ก็เพิ่งย้ายมาจุดที่ 4 มาสามจุดแรกไม่โดนเลยสักตัวนะครับ ปันปันเลยมาจุดนี้ แล้วก็ไม่ลงน้ำด้วย นั่งตกข้างตลิ่งเลยแล้วกัน ก็โดนแล้วตัวหนึ่ง เรามารอดูต่อครับ มันจะมาอีกไหม
อมปะ
ไม่รู้ มันลากอยู่ปะ เออ ใช่ ใช่ โอ้ย นี่ รู้ซะด้วยว่าอมหรือเปล่า
เอาเทคนิคการตกปลา ต้องสังเกตดีๆ ไม่ใช่เอาแต่ตกอย่างเดียว
<laughs> ต้องพูดอย่างนี้ นี่ตกมาเป็นปีนะ ไม่ใช่มาตกคือเมื่อวาน
ใช่ไง วันนี้สบายแล้ว ไม่ต้องลงน้ำแล้ว เจอจุดสุดท้ายพอดีเลย
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวก็ลง คอยดู
ตอนนี้ตัวเย็นอยู่
แดดยังไม่แรง ต่อแล้ว เอ้ย มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว เอ้ย ไซส์ใกล้เคียงกันเลยเนาะ อีกคันนึงใช่ป่ะ
ไหน
คันที่สองอ่ะ มันต่อใช่ป่ะ ไม่ใช่คันนั้นนะ
ไม่ใช่
นั่นจะต่อแล้ว ต่อ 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 เออ เออ ไอ้คันนี้ คัน ลากเข้า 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 อุ้ย มาแล้วครับ เจอฝูงเขาแล้ว เริ่มแล้ว เออ ต่อแล้ว ต่อไวด้วย เออ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ใช้สวยเลยอะใช้ได้เลย ทำอะไรไม่ถูกแล้ว <laughs> ต่อแล้วครับ ต่อแล้ว เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยหลุดเลย เฮ้ยอย่าให้มันหลุดบ่อย เดี๋ยวมันพาฟุ้งหนี
ไอ้ล่อ
เอาต่อยแล้ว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 
ไอ้ล่อ เออได้นะแม่
เออนั่นแหละนั่นแหละ เอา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 
เออได้
ตกใจนึกว่าจะหล่นน้ำอีกแล้ว
อู้
ต่อยแล้วต่อยแล้ว เออเออนั่นแหละนั่นแหละ
ระวังลูกกระตาด้วยนะอยู่ข้างล่างนะ แล้วหันไปอีกที
หันอีกที เอาลูกตาเป็นเหยื่อนะ
ก็ว่าทำไมดึงปลาไม่โดนสักทีอ๋อ
เอาเอา มันอมเหรอ
ไม่ได้โอ้ก็เห็นอยู่ว่ามันดึงอะเนี่ย
โอ้ไซส์สวยนะ
ตัวใหญ่ด้วย เอ้ยต่อแล้ว
เอ้ย
บ้าบ้า
ต่อแล้ว คันกลางคันกลาง
โอ้
เอ้ยไม่โดน เอ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ต่อแล้ว เออเออ อีกคัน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  โดนเหมือนกันครับโดนเหมือนกัน สองตัวติดติด ค่อยๆทีละคันทีละคัน ด้านตรงข้ามก็มีท่านผู้ชมมารอติดตามปันๆอยู่นะครับ ประมาณ5 6 7ตัวได้
เออเขามีแต่ FC ตัวน้อยบ้านี่ FC ตัวใหญ่
<laughs> เขามาเล็มหญ้าอยู่ข้างเขื่อน เฮ้ยลากสวย
ๆอู้สวย
วันนี้นางไม่ต้องเมื่อยขานะครับ ไม่ต้องยืนตกปลา นั่งตกข้างตลิ่งเลย
ไม่ต้องเมื่อยเอว คอ
ยืนนานก็ปวดทั้งขาปวดทั้งเอวใช่ไหม
แต่ว่าชอบ
แต่ชอบ ถ้าปลากินอะชอบ
ได้ลงน้ำชอบ เพราะว่ามันร้อน ถ้าบ้านปันเนี่ยไม่หนาวเลย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ แก้ยากนิดนึงนะฮะ อ่ะ ตอดละ ยังพอมีนะฮะ ยังไม่หมด แต่ว่ากินช้าลงละนะ มันเริ่มกินช้า ได้ดูอีกครั้งหนึ่งปันปัน ยังไง อุ้ย ไม่โดน เนี่ยมาดูสำหรับจุดนี้นะ ได้กี่ตัวแล้ว แค่จุดนี้นะครับ เนี่ย ดู 10 ตัว 10 ตัวได้ครับ 10 ตัวเศษๆ ประมาณ 11 12 ตัวเนาะ
แต่ว่าเราจะตื้อก็ได้นะ แต่เราไม่ตื้อ
เราจะตื้อต่อก็ได้ แต่เราไม่ตื้อ แล้วเดี๋ยวพอเพื่อไปจุดอื่นมาอาจจะกินดีกว่า
ไอ้เนาะ เอาใบปี้แม่ 4 นิ้ว
แม่ถามมันปันอยู่นะครับ ว่ากินหรือเปล่า
หนูได้ประมาณ 10 ตัว 12 ตัว
ยังไง เออ สวยอยู่ อีกคัน อีกคันก็ตอด
ตอดเบามากนะ
ใช่ ตอดไปทีต้องตึกตึกเงียบเลย หมด
นี่คันนี้ก็ตอด ย้อนกลับมา
เออ
ตัวเล็กลงแล้ว
ตัวเริ่มเล็ก
วัวว่ายน้ำค่ะ โอ้ย ตูดลอย ตูดลอย <laughs> เก่งมากเลย เก่งกว่าปันอีกอะ ปันยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย ดูนะคะ อ่ะ ตรงนั้นวัว ตรงนี้แม่ตกปลาอยู่นะ ไปถึงแล้ว ทิ้งเพื่อนฝูงอยู่ฝั่งนู้น แล้วเขาก็ว่ายมาคนตัวเดียวเลย คือบอกแล้ว
เก่งเลย
เมื่อกี้จ่าฝูงไปแล้วนะคะ จ่าฝูงไปแล้ว สงสัยถ้าจะไปฟ้องเจ้าของว่า น้องๆไม่ตามมา เจ้าของก็เลยมาไล่น้องๆลงไป อาจุกูเก่งจริงๆเลย ว่ายน้ำเป็นด้วย ไปแล้ว ไปแล้ว มีแต่ตัวใหญ่ๆนะคะ ลงน้ำกันแล้ว โผล่แต่หัว
ตัวเล็ก นั่นไง จริงๆด้วย อุ้ย แม่ได้ปลาอะไรอ่ะ
มันนั่นแหละ มันนั่นแหละ ไอตัวนั้นนั่นแหละ
โอ้โห แรงดีจังอะ
มันไปจับที่ เออ
โอ้
เออ
แรงดีจัด
โอ้ มันบอกแล้ว ไอ้คำดำนั่นแหละ แต่แรงเขาเยอะนะ
ช่วงบ่ายนี้ก็จะย้อนแสงแล้วนะครับ แต่ปลาก็ยังตอด อ่ะ อ้าว หลุดเลย
ปะโถ
ตอดสองคันเลย คันนี้โดนแล้ว เออ เออ โอ้ย
นี่พอดูหรือไม่ เออ
โอ้
โอ้ย เธอ หวานเจี๊ยบ ตอกเด็กๆ แต่ตัวไม่เด็กนะ
ตอดนิ่มเนาะ ตัวใหญ่มากตัวนี้ มาครับมาดูผลงานก่อนกลับบ้านของปันปัน
ยังไม่อยากกลับเลยอ่ะ
อะไรนะ
ยังไม่อยากกลับเลย
ยังไม่อยากกลับเลยเพราะยังวัดปลาปลาก็ยังกินอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้าง นี่
ใช่
ดู
เมื่อเช้าอะปันย้ายไปต้องหลายที่นะกลัวจะเจอจุดอะพอปันมาเจอจุดนะตกปลาได้ไม่นานก็ต้องกลับบ้านแล้ว แต่ปลาที่ได้อะไม่น้อยนะ
เนี่ย แบกไหวไหม ฮะ โอ้โหเอาปลาตอดอีก อ้าวโดนด้วย แต่มันก็มีเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ
นี่มาดูอันนี้ดีกว่า
แหม
นี่ไงได้เยอะเลย
โอ้ย
ไซส์สวยด้วยนะ
ใช้สวยดิ
ของแม่ก็ได้นะคะ
แม่ก็อยู่ตรงนี้นะครับตรงข้ามกันแต่มันจะย้อนแสงนิดนึง
แต่ว่าแบบมันย้อนแสงมองไม่เห็น
ใช่ ก็ดูผลงานของปันปันกันดีกว่า
ไป เราก็จะกลับบ้านแล้วทุกคน
เนี่ยหลายตัวเลยตัดหัว
ตั้งหัวกลับไปทำปลาอีกยาวนานเลยนะคะไซส์เนี้ยขายได้นี่
ใหญ่ขายได้
ไซส์นี้ไปปันก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคน อย่าลืมไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย